สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Beholder กันอีกครั้งนะครับแต่ว่าใน อี พี นี้ผมไม่ได้จะมาเล่นซีซั่นที่สองหรือรอบใหม่ให้ดูนะครับพอดีว่าเอ่ออย่างหนึ่งจะมาประกาศให้ฟังนะครับว่าเหมือนประชาสัมพันธ์ละกันว่าสำหรับเกม Beholder นะครับในเกมนี้มีคนทำ mod ซับไทยนะครับมาให้ได้ลองใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อเขาเคลมว่าในภาคที่หนึ่งนะครับทำเสร็จหรือแปลเสร็จเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโอเคก็ตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้าแรกนะครับเมนูเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูการตั้งค่าโอเคเรียบร้อยครับทุกอย่างเป็นภาษาไทยนะครับสามารถ ติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ แนบ Link ไว้ที่ใน description นะครับ ซับไทยนี้เป็นผลงานของเว็บ SimColony นะครับซึ่งรู้สึกว่าจะมีหน้า Facebook ด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า Facebook ให้ก็แล้วกันนะครับใครสนใจเนี่ยไปติดตาม ถูกก็ถูกใจให้กำลังใจในเพจกันได้นะครับนอกจากเกม Beholder แล้วทางเพจเนี่ยยังมีอีกหลายเกมนะครับที่เขาแปลมาครับสามารถไปให้กำลังใจไปลองใช้บริการหรือลองเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคตรงนี้ผมขอเริ่มเกมใหม่เลยนะครับเพื่อที่จะลองเช็คดูว่า ซับไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า ตรงนี้ผมลองเข้าไปดูเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการแปล mod ซับไทยเนี่ยในภาคที่สองด้วยซึ่งผมประกาศตรงนี้เลยว่ามี plan ที่จะเล่นแน่ๆนะครับสำหรับภาคสองในเกม Beholder นี้นะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยยังไม่ตัดสินใจว่าจะเล่นเป็นซับไทยหรือจะเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคก็ตรงนี้มีสองโหมดให้เลือกนะครับโอเคแปลเรียบร้อยนะครับชนชั้นนำของรัฐบาลครับสัมผัสเกมอย่างที่ควรจะเป็นด้วยตัวเลือกที่ยากและความท้าทายโอเคในวันนี้ผมจะลองเลือกเป็นโหมดนี้ดูนะครับ สำคัญเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าในเกมเนี่ยบทสนทนาต่างๆเนี่ยอ่าเนี่ยครับคืออย่างเช่นตรงนี้มันจะเป็นจดหมายนะครับอ่าเหมือนว่าจะมีตกนิดนึงนะครับมีรอเรือตรงนี้ตกนิดนึงโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวผมลองอ่านดูครับเรายินดีที่จะประกาศให้คุณได้รับรู้อ่าเรียกว่าประกาศว่าคุณได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าของอาคารอพาร์ตเมนต์คลาส D บน คลาสชีฟหกที่หกนะครับคุณต้องไปที่นั่นทันทีและเริ่มทำงานโอเคก็ถือว่าแปลได้เข้าใจครับได้ใจความนะครับกดปุ่มใดๆเพื่อดำเนินการต่อ
Dear Carl Sagan,
ก็เหตุผลหนึ่งนะครับที่ผม
we are happy to announce you've been appointed our landlord of the Class D apartment
เรียกว่า เล่น รีวิวให้ดูแล้วกันเพื่อที่จะได้ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่
on Pyramid six.
ยังไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีหลาก หลายรูปแบบ
You must arrive there immediately to start work.
หลากหลาย ทางที่น่าจะเป็นครับบางทีแล้วในการที่ผมเล่นในรอบที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะจริงๆอ่ะมันไม่ครอบคลุมหรอกก็อาจจะมีบางคนที่อยากจะรู้ว่าแล้วเนื้อเรื่อง หลังจากนี้หรือนอกจากนี้มีอะไรบ้างนะครับสามารถไปเล่นได้เองนะ
You and your family are given an apartment
ครับหลังจากที่มีมอสซับไทยแล้วเพราะว่า
first.
มีหลายคนเลยบอกว่าเกมนี้เนี่ยน่าเล่นอยากเล่นแต่ว่าเหมือนกับบางทีแล้วอาจจะไม่ค่อยถนัดเรื่องของภาษานะครับโอเค ก็ตอนนี้มี mod ซับไทยแล้วผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาลอง
The
test กันดูว่า mod ซับไทยเนี่ยแปลได้รู้เรื่องเข้าใจหรือว่าติดขัดอะไรยังไงตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ ก็จะได้ให้เห็นกันไปเลยว่า
Spend more time
ประกอบการตัดสินใจว่าอยากจะเรียกว่าใช้ mod ซับไทยไหมมันจะได้ดูง่ายขึ้นนู่นนั่นนี่หรือว่าอยากจะกลับไปใช้เป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษพออ่านรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับโอเคเท่าที่ผมดูเนี่ยจะมีเรียกว่าการแปลน่าจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ พวกชื่อตัวละครนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับอิงกาเบอร์เกนเฟลโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่เราจะได้เล่นในช่วงท้ายๆนะครับไม่ได้เล่นเนี่ยต้องบอกว่าจะได้เจอนะครับในช่วงท้ายๆจะเป็นผู้เช่าของเรา โอเคตอนนี้ก็มาถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว โอ้คล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ผีสิงเลยเปิดประตูเข้าไปก็จะได้เจอกับฉากที่น่าสะพรึงกลัวนะครับบรูโน่ฮามเป็นรองหัวหน้า ของกระทรวงหรือหัวหน้าของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผู้เช่าคนเก่าครับที่โดนซ้อมน่วมเรียบร้อยแล้ว โทษฐานอะไรบางอย่างหรืออาจจะทำผิดหน้าที่ เราก็คนนี้ครับหัวหน้าหรือเจ้านายของเรา
Welcome.
ใน
What do you need?
Beholder อ่ะเอากุญแจของนายไป
Ministry of Allocation.
คุณสามารถซื้อบางอย่างจากพ่อค้าโอเคขนาดตอน loading นะครับก็ยังแปลเป็นภาษาไทยนะครับถือว่า เยี่ยมยอดมากครับ โอเคครับเข้ามาในตัวเกมครับด้านบนก่อนเลยนะครับได้รับคำสั่งใหม่เดี๋ยวผมขอ pause อยู่นานสักครู่นะครับขอเช็คนิดนึงได้รับคำสั่งจากรัฐบาลใหม่นะครับการครอบครองหนึ่งกย โอเค interface นะครับประมาณนี้เลยเรากดได้หรือเปล่ารายการสิ่งของนะครับอันนี้รายการร้านค้าอ่าดูรายละเอียดคร่าวๆครับเอ่อกล้องวงจรปิดช่วยการ ช่วงการดูแคบโอเค บันทึกเทปวิดีโอใช้ได้ อ่ะประมาณนี้นะครับถือว่าได้อยู่ชุดซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า จุดซ่อมเฟอร์นิเจอร์ โอเค นี้อ่าน่าจะแปลนิดนึงครับนิดนึงสลัดนิดนึงนะครับนี่เป็นเจ้านายของคุณคลิกที่เขาจะเริ่มต้นการพูดคุยเมื่อมีการ อืมน่าจะมีเมื่อมีเครื่องหมาย ตกใจโดย เอ็น พี ซี เขาหรือเธอมี quest ให้สำหรับคุณโอเคอาจจะแปลกนิดนึงครับแต่อ่ะถือว่าตอนนี้ยังยอมรับได้อยู่นะครับลองไปคุยดู คุณจะต้องเป็นเขาสวัสดีตอนบ่ายแม่ต้องบอกว่าบทสนทนาเนี่ยอาจจะให้เกียรตินะครับอ่าตัวเราสักนิดหนึ่งเกินไปนะครับ ในนามของกระทรวงสั่งซื้อสินค้าฉันยินดีต้อนรับคุณไปยังตำแหน่งใหม่ของคุณ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เรากำลังขับรถเพียงแมลงศัตรูพืชออกจากบ้าน มันไม่มีความกังวลให้กับคุณ อืมอันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงครับวัตถุเห็นด้วยโอเคลองถามวัตถุครับ ฉัน ไม่สามารถปิดหูปิดตา ปิดหูทำตาบอดกับคนที่ออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เรากำลังจะไปอาศัยอยู่ ในการถูกใส่กุญแจมือได้ ดีงานของคุณคือการทำให้ตาและหูของคุณเปิดกว้าง บรรพบุรุษของคุณก็ไม่สามารถที่จะรับมือกับงานที่ง่ายที่สุดได้โอเคอันเนี้ยบรรพบุรุษที่ว่าน่าจะหมายถึงคนเก่านะครับเจ้าหน้าที่คนเก่าไม่สามารถรับมือหรือทำงานที่ได้รับมอบหมายได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าอาจจะมีเรียกว่าบริบทบางบริบทหรือความหมายบางอย่างอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาอีกเหตุบทหนึ่งที่ผมได้มารีวิวหรือลอง test ให้ดูนะครับเพราะว่าเหมือน ผมเข้าใจว่าทีมทำศัพท์เนี่ยเขา เรียกว่าอาจจะตอนที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเกมที่เอาไว้ test อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเหมือนเห็นเขาขอให้คนเอาไป test ให้หน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าใช้ tutorial อ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองกดๆให้ดูแล้วกันแล้วก็ลองอ่าลองอ่านดูนะครับว่าอ่าได้เรียกว่าสมมติว่าถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยแล้วลองมาใช้ mod ซับไทยเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่านะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับปึ๊บแล้วก็อาต่อครับเหมือนประมาณว่าทีมที่เขาทำศัพท์เนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ได้มีเกม test ในตอนที่ทำศัพท์เพราะว่าผมไปเห็นว่าเหมือนเขาจะขอให้คนช่วยไปลอง test หน่อยว่าการแปลเนี่ยเป็นยังไงโอเคไหมได้ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บคลิกที่รายละเอียดเพื่อดูคำอธิบายของมันโอเคอันนี้จริงๆผมตีไว้สักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วกันว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับมาดูต่อไปครับพูดคุยกับเจ้านายของคุณ โอเคก็ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าการทำศัพท์เนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนเขาจะเรียงบทสนทนามาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียงไปเลยนะครับคือศัพท์จริงๆอ่ะเกมเนี่ยผมเคยแงะศัพท์มาละก็เหมือนประมาณว่า ประโยคต่างๆที่เราเห็นในเกมเนี่ยมันจะเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเวลาที่ในเป็นไฟล์ศัพท์เนี่ยเขาจะเหมือนกับโดดไปโดดมาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยว่าประโยคนี้เนี่ย มัน เกิดขึ้นตอนไหนนะครับถ้าเราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นเรียกว่าความลำบากหรือความยากสักนิดนึงสำหรับคนที่ทำศัพท์นะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำศัพท์คือจะต้องเหมือนกับเล่นไปทำไปอะไรประมาณนี้ถึงจะได้รู้ว่า บทสนทนานี้อยู่ในตอนไหนช่วงไหนหรืออะไรประมาณนี้นะครับมันจะยากกว่าการที่เรามานั่งเล่นเกมแล้วก็มาแปลตามเกมนะครับเพราะว่าเหมือนอย่างที่ผมเล่นเกมเนี่ยก็รูปแบบประโยคที่โชว์ขึ้นมามันก็ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันยังมีรูปแบบที่รูปแบบประโยคหรือประโยคอื่นๆเนี่ยที่ถูกซ่อนไว้อยู่นะครับโอเคนี่ก็คือความยากอย่างหนึ่งนะครับของการทำศัพท์แต่ว่าเท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยก็ถือว่ารู้เรื่องอยู่ครับอาจจะมี บางคำที่แปลกๆสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็ก็ก็พอเดาได้นะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วกัน คือสิ่งที่อยาก test นะครับ คืออยากรู้ว่ามี ตรงไหนที่เหมือนกับเอ่อ error ไหมเล่นได้ตลอดไหมเพราะว่าเหมือนกับบางทีแล้วการแก้ศัพท์เนี่ยมันคือการแก้ไฟล์เกมนะครับ บางทีแล้วเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆอาจจะ error หรือเด้งออกหรือเกม crash หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอลองเล่นไปสักประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ดูด้วยว่ามีตรงไหนที่ตัวอักษรไม่ขึ้นมั่งเป็นสี่เหลี่ยมมั่งหรือตัวไหนที่ยังไม่ได้แปลมั่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่าต่อไปครับเขาบอกว่าให้เราทำการเอ่อซื้ออ่าซูมเอาก่อนครับปึ๊บโอเคเราก็ซื้อกล้องนะครับหนึ่งตัว หลังจากนั้นขึ้นไปครับปึ๊บ ทำการค้นในห้องที่สองครับ ก็จะยังคงอยู่ใน tutorial นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกว่าไงไม่ได้ อ่าไม่ได้เน้นเรื่องของ การเล่นแบบจริงจังๆนะครับ ก็คือลอง test ดูเฉยๆว่าอ่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเล่นไปเรื่อยๆใช้ศัพท์ไทยใช้ mod ศัพท์ไทยเนี่ยมันสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะแปล น่าจะแปลทุกอย่างเลยนะครับ ประมาณนี้เลยโอเค ปึ๊บ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการค้นห้องผู้ต้องสงสัยนะครับ ห้องเช่าหมายเลขสองแม่ตรงนี้รถมันบางอ่ะโอเคมาแล้ว ปึ๊บเร็วๆเราต้องรีบค้นก่อนที่เจ้าของห้องจะกลับมานะครับ ปึ๊บโอเค ได้มาแล้วหนึ่งอย่างมี เศษขวดแก้วแตก เดี๋ยวน่าจะได้เวลากลับมาแล้วนะครับ ปั๊บ แล้วก็เก้าอี้ เจ้าของห้องจะกลับมาทางด้านซ้ายของหน้าจอครับโอเคกลับมาแล้ว ทัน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  แล้วก็ตรงนี้มีทริคเล็กน้อยครับ ปั๊บ ปึ๊บชอบเล่นพนัน แล้วก็ปึ๊บเราวิ่งลงมาตรงนี้ครับหลังจากนั้น คุยภารกิจนะครับ อ้าวยังไม่ขึ้นเหรอ โอเคโทรหากระทรวงครับ แต่ว่า ผมแนะนำว่าให้เรายืนรอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจาขอบเนี่ย มันจะมามายืนดูดบุหรี่ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเดินไปกินเหล้า โอเคแปลว่ามันจะลงไปกินข้าวข้างล่างครับแล้วก็น่าจะมีกินเหล้าอยู่ข้างล่างครับลองโทรหมายเลขกระทรวง คำสั่งกระทรวงอ่าน่าจะเป็นกระทรวงแห่งคำสั่งหรือเปล่าครับยินดีด้วยงานแรกของคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณได้รับรางวัลห้าร้อยเหรียญแล้วก็บวกคะแนนชื่อเสียงอีกห้าสิบแรงข่าวของเราระบุว่า ยายาโคบอ๋อแปลว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยครับว่าคนที่แปลเนี่ยน่าจะไม่ได้เล่นเกมนี้ตอนตอนที่แปลนะครับเพราะว่าอ่าตรงนี้เนี่ยมันน่าคืออ่าชื่อคนแปลเป็นอ่าจาขอบแต่วันนี้ยาโคบนะครับโอเคก็คือเหมือนประมาณว่าอาจจะเรียกว่าแยกกันแปลคนละส่วนหรือประมาณนี้ก็เลยชื่ออาจจะไม่สัมพันธ์กันนะครับ โอเค ได้รับข้อความใหม่ปุ๊บ ลองกดตรงนี้ดูนิดนึงปั๊บ เป็นการอ่านจดหมายนะครับ เดี๋ยวก็อยากขอไปไหนเนี่ย ปึ๊บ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  เราจะเห็นมันกินเหล้าหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นไร ถ้าไอ้ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับ ปั๊บ โอเค Daily News นะครับ ลูกชายของผู้นำสหภาพแรงงานของคนงานเหมือง ที่ถูกพบว่าหมดสติหลังจากมีรายงานว่าอาชญากรสูบเขาเต็มรูปแบบของยาเสพติด อืม <laughs> เขาได้รับการรักษาและพักฟื้นที่โรงพยาบาล กระทรวงการคำสั่งให้คำแนะนำแก่ประชาชน ที่จะแจ้งเตือนและยุ่งเรื่องของความพยายามใดๆ ในการ ผลิตยาเสพติดและการแพร่กระจาย โปรดจำไว้ว่าบุตรหลานของคุณอาจจะเป็นรายต่อไป อืม โอเค ก็ตามนี้นะครับ เสียงความเป็นจริง ยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ อ่า เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมของเรา เราควรจะได้เริ่มต้นจัดการกับพวกเขาเป็นเวลานานแล้ว ไม่ต้องรอให้ วี ไอ พี ที่จะได้รับในปัญหา ต้องบอกว่าไม่ต้องรอให้ เกิดปัญหากับพวก วี ไอ พี โดยวิธีการนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่บุตรชายคนที่รู้จักกันดีเป็นศูนย์กลางของเรื่องอื้อฉาว เขาเป็นเหยื่อจริงๆหรือเปล่า เขาเดี๋ยวก่อนนะ เขาเป็นจริงๆเหยื่อหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ มาลองดูรีวิวก็ก็ลองตัดสินใจกันเองแล้วกันว่า สนใจจะโหลด mod ไปใช้หรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปครับรูปหลักฐานนะครับ แล้วก็รายงานจาขอบอ่านเนี่ยครับ จาขอบมานิเช็คโอเค แล้วก็ <laughs> ลองดูตรงนี้นิดนึง ชื่อชื่อมันตรงกันไหมจาขอบมานิเช็คโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือน ชื่อสามจุดจะไม่ตรงกันเท่าไหร่ อ่าอ่าต่อไปครับที่เทคนิคครับ เดี๋ยวก่อนเข้าห้องน่าจะมีสูบบุหรี่หรือเปล่า จาขอบมินิเช็คโอเค คนนี้อ่าชื่อตรงกับตรงนี้นะครับ มันน่าจะเป็นชื่อเดียวกัน ไม่ไม่ตรงหรือเปล่าวะมานิเช็ค โอเค เอาตามนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับรีวิวนะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง ทำการสำรวจอ่าลองทำการรายงานดูนิดนึงว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เขียนข้อมูลส่วนตัวของผู้เช่าครับ แล้วก็จะขอบมาที่เช็คโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องหมาย at ลาเบลราเนกอืม อันนี้มันน่าจะเป็นมาร์คราเนกนะครับ ถ้าจะไม่ผิด มาร์คราเนก กับโรซาป้าโรซากับมาร์คแต่ว่ามันแปลว่าเครื่องหมาย at ลาเบลราเนกอันนี้น่าจะแปลผิดนิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปจะขอบมานีเช็คครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามเช็คให้มากที่สุดแล้วกัน จะได้รู้ว่าตรงไหนที่มันเอ่อแปลกๆนิดนึงนะครับ โอเค อยู่คนเดียวอาชีพ อาชีพอะไรวะ อาชีพว่างงานนะครับปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บลากไปสองอันส่งไปครับ โอเค เมื่อกี้มันขึ้นเตือนว่า ได้รับคำสั่งใหม่โอเคก็เหมือนประมาณว่าเอ่อเมื่อกี้ผม ไม่ได้ดูนะครับตอนที่มันอัพยาเล่นยาอยู่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าศัพท์เนี่ยก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งสำหรับคนที่ ไม่ได้ภาษาจริงๆครับสามารถโหลด mod ภาษาไทยไปใช้ได้นะครับแต่ก็ สำหรับคนที่พออ่านภาษาได้ก็แนะนำว่าใช้แบบ original ก็ก็ก็น่าจะเข้าใจกว่านะครับโอเคตามนี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใน description นะครับก็ขอบคุณทางเว็บ SimColony ด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับการจัดทำ mod ภาษาไทยนะครับการรีวิวเดี๋ยวผมตัดไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเราก็แนะนำครับเราติดตามในภาคสองกันได้นะครับแต่อาจจะไม่ใช่เร็วนี้เดี๋ยวขอเคลียร์งานที่ติดค้างสำหรับงานเก่าก่อนนะครับแล้วได้พบกันใหม่แน่นอนครับสำหรับในภาคที่สองนะครับส่วนในภาคที่หนึ่ง mod ไทยจบการรีวิวนะ ตอนนี้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในภาคที่สองครับสวัสดีครับ